ไปดูอีกงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่หลายคนรอคอยค่ะ กับงานฉลองรัฐธรรมนูญ และงานกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2567 ค่ะ ที่ลานวัฒนธรรมสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง ทุ่งแจ้ง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดงานฉลองรัฐธรรมนูญ และงานกาชาดจังหวัดตรังประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 15 ธันวาคม 2567 เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชน ได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบทอด เห็นคุณค่าศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก่จังหวัดตรัง โดยมีพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมค่ะ ภายในงานนะคะจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เวทีกลาง กิจกรรมการเดินแบบผ้าไทย ผ้าถิ่น กิจกรรมรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉัน การแสดงหนังตะลุงและมโนราค่ะ รวมถึงการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การประกอบอาหารและการประกวดเทพีพยูน และไฮไลท์ของงานนี้นะคะ คือการบินโดรนเป็นรูปต่างๆ ทั้งรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10 และรูปรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ไปเที่ยวงานกันได้นะคะ ที่จังหวัดตรังค่ะ